สวัสดีพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงสุผู้สุคนเด้อครับเด้อ FC อีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็คือเก่าคือเดิมพี่น้องมาพ้อกันกับหนุ่มภูลังกา channel เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาคือเก่ามาเบิ่งบรรยากาศหน้าเวทีตอนอีหลาอุ๋งอิ๋งออกมาแล้วพี่น้อง ก่อนอื่นก็ขออนุญาตช่องดีเจสาวน้ำยืนเด้อพี่น้องเด้อ เอาคลิปบางช่วงบางตอนมาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะบรรยากาศหน้าเวทีตอนอีหลาออกมา บรรยากาศที่มี FC ฮ้องไห้หน้าเวทีเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งคลิปเต็มๆก็ไปเบิ่งทางช่องดีเจสาวน้ำยืนเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะครับเนาะเพราะเป็น ให้กำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเอาหลายใหญ่ห้างเพื่อว่าเป็นการเสียเวลา ไปชมบรรยากาศหน้าเวทีพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้อง
FC ก็คอยเป็นกำลังใจ
หญิงพอโจนะคะ
คอยเชียร์คอยสนับสนุนหลาอยู่ตลอด
พอนี่มา
คอยเฮ็ด
นะพี่น้องกินข้าวนำกัน
ติดตามนะ
ขอบคุณหลายหลาย
หอบฝันแล้วมาตั้งแต่หอบฝันแล้ว
กินข้าว กับหนึ่งเฮ็ดพี่น้อง
โอ้ยลูกสาวแม่
เบิ่งอีหลาวิ่งไปนำ
ลูกสาวข่อย
จากนั้นมาถึงวันนี้ 9 เดือนเศษๆกับศิลปินคนนี้ครับ จากศิลปินรากหญ้าสู่ธิดาลำเพลินดาวรุ่ง มุ่งสู่
เบิ่งแล้วก็อย่าไห้นำเด้อพี่น้องเอ้ยไห้นำเด้อ
เพียงได้อยู่ในวง
เบิ่งบรรยากาศหน้าเวที หนึ่งเฮ็ดไอ้นางรม บรรยากาศไอ้ หน้าเวทีคนไห้นำอีหลาเห็นประจำเลยพี่น้อง มีแทบทุกงานนะ แม่นบ่ให้คนนั่งเบิ่งอยู่สิน้ำตาซึมไปนำอยู่ดอกพี่น้องคิดว่าหลายครับ หลายคนอยู่ดอก สิเป็นแบบนั้นแต่ว่ากล้องมันบ่เห็นซื่อๆกล้องบ่ได้มาถ่าย ขอบคุณ
25 ล้านวิวกับซิงเกิลผลงานเพลงนี้
เจ้าของช่องเพิ่นเด้อดีเจสาวลำยืนเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณเพิ่นหลายๆ อยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆยาวๆก็เบิ่งทางช่องเจ็บแก่ตามยืนเด้อพี่น้องเด้อ เอามาบางช่วงบางตอนให้เบิ่งคือ
หอบเอาความฝัน มา
จำเจียวพี่น้องครับเลยครับ
จอดอยู่หลัง ฮ้าน เหมือนฟ้าบันดาล พาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อ
กินง่ายๆพี่น้องแซ่บอยู่
หัวหน้าวง จึงดีใจ ห้องยืนงง
เห็ดนางรม
พอหัวหน้าวงรับรองหมอลำ เสียงปรบมือสวดๆค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ ไปกันต่อค่ะกัน
อ้าวพี่น้อง เบิ่งคลิปลงไปแล้ว รู้สึกจั่งใดพี่น้องกับบรรยากาศ หน้าเวทีของอีหลาอุ๋งอิ๋งเนาะ ผู้ใดเคยน้ำตาแตกนำอีหลาอุ๋งอิ๋งก็ คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เคยไห้เคยไปชมบรรยากาศแบบนั้นล่ะได้เสียน้ำตากับอีหลาก็คอมเมนต์มาในพี่น้องเอ้ย แล้วก็ ชอบคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นำเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ๆต่อไป เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีครับ